โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมมีเรื่องจะมาเล่าครับตามหน้าปกคลิปเลยครับ ตัดผม ใช่ครับตัดผม ก่อนอื่นนะครับก่อนที่ผมจะพูดนะครับผมขอบอกนะครับว่าถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ายุงกัดผมผมเปิดพัดลมอยู่ อ่าโอเคเริ่มกันเลย ผมรู้ว่าหลายคนชอบการตัดผมครับและหลายคนก็ไม่ชอบการตัดผมซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นผมเกลียดการตัดผมแต่เมื่อก่อนก็ชอบแหละเมื่อก่อนเข้าร้านตัดผมบ่อยมาก ก็ ถ้าใครสังเกตคลิปผีนะปีที่แล้วเนี่ย ผมอะแบบว่าจะเปิดกล้องเล่นแล้วผมของผมมันจะสำหรับผู้ชายนะคือมันยาวมากถึงไหล่หลายคนก็บอกไอ้พี่โม้ปะเนี่ยแอมไม่ตอนถ่ายคลิปเป็นถึงไหล่หัวของผมอะเป็นผมหยิกผมมันฟูคือถ้าดึงลงอะถึงไหล่ยังไงก็ถึงไหล่เป็นผมบ๊อบได้แหละตั้งใจอะจะเป็นซามูไรคงความเป็นซามูไรเหมือนไอตัวแอนิเมะของผมเนี่ยผมอะไว้มาหนึ่งปีแล้วตั้งแต่ว่าตุลาคม ไม่ใช่ตุลาคมด้วยซ้ำกันยายนของปี สองพันเอ่อสองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบอะตุลาคม ไม่ก็กันยาสักอันพูดสลับมั่วเลย เออก็นั่นแหละ แต่ทีเนี้ยผมไว้มาหนึ่งปีนะมาได้แค่นั้นนะ ขนาดหนึ่งปีมันยังได้แค่นั้นผมก็ทำทุกวิถีทางนะครับให้ผมมันยาวทีนี้ครับกำหนดการเปิดเรียนก็ออกมาผมก็เริ่มใจสั่นละโอเคแล้วเขาก็เลื่อนไปเลื่อนตั้งแต่พฤษภาคม หรือเปล่าวะ จำชื่อเดือนไม่ได้แป๊บดูปฏิทินแป๊บ โอเคครับตั้งแต่พฤษภาคมครับเขาเลื่อนเปิดไปเรื่อยจนถึง อ่าธันวาป่ะ ธันวาหรือพฤศจิกาสักอันนี่แหละเออลืมเขาให้เราอะครับไปเรียนที่โรงเรียนนะครับ สิ่งแรกที่ผมเดินเข้าไปนะครับ รู้ป่ะครับเพื่อนผมทักผมว่าอะไร เฮ้ยใครเนี่ย คือแบบเอ้ยลุกเราเปียกขนาดนั้นเลยเหรอแอบน้อยใจเพื่อนจำเราไม่ได้แต่ผมก็เข้าใจแหละผมแบบปิดหน้าปิดตาแล้วข้างหลังก็แบบยาวๆมาถึงไหล่อ่ะ เออก็เข้าใจอารมณ์เพื่อนแหละ ทีนี้ครูเห็นสิ่งแรกที่ครูทัก นี่นักเรียน ไปตัดผมเลยครับผมมันยาวมากครับ ผมก็พยายามยื้อครูไม่กูไม่ตัดผมไว้มาตั้งหนึ่งปีมันได้แค่เนี้ยมาเซอร์เขาก็บอกเนี่ยดูดูน้องเขานะดูน้องเขานะเนี่ยน้องเขาผมสั้นนะเห็นไหมน้องเขาหน้าตาดีกว่าเธอเยอะเลย แล้วก็เนี่ยดูพี่คนนี้นะพี่เขาแบบว่าเขาจัดผมเป็นระเบียบอ่ะเนี่ยเขาดีมากครับผู้หญิงทุกคนเนี่ยเขาอยู่บ้านนะเขาก็เขาก็ไม่ถักเปียนะแต่พอมาถึงโรงเรียนอ่ะ ก็ต้องรู้จักระเบียบวินัยในการถักเปียครับ อ่ะผมก็นั่งฟังไปแล้วก็เออครับครับครู ทีนี้มาวันต่อมาผมจะไม่ไปโรงเรียนละผมไม่ชอบผมไม่ต้องการตัดผมเกลียดการตัดผมมาก ไว้มาหนึ่งปีสุดท้ายก็ต้องหาหายไปอ่ะเออ คือที่ผมตั้งใจนะ เออคือความยาวเนี่ย เท่าเอ่อเอวใช่ความยาวเท่าเอวคือมัดแบบว่าเป็นซามูไรเท่ๆเลย แล้วก็ถึงเวลาครับตอนแรกกับแม่ผมจะพาไปตัดผมแล้ว แต่ผมไม่ไปผมขี้เกียจก็เลยให้ยายพาไปแทนยายพาไปร้านตัดผมร้านนึงเออซึ่งป้าคนนั้นเขาก็สนิทกับยายผมมากเขาก็คุยกันแหละ ผมก็เลยบอกเขาซอยสั้นไอ้คำว่าซอยสั้นเนี่ยผมคิดว่าแบบ มีผมยาวเท่านี้ ตัดออกเท่านี้ไอ้มันแบบว่าเป็นทรงอยู่ เขาก็เหมือนคุยเพลินมั้งครับเอาแบตเตอรี่เสียงแบบ เอาสักหัวกบ อ่า หัวกบ จากผมที่ยาวสักประมาณแป๊บนึงนะหยิบไม้บรรทัดดูก่อน ผมที่ยาวสักประมาณยี่สิบเซนได้ เขาตัดยังไงไม่รู้ให้มันเหลือสองเซน ใช่ครับ เขาตัดจากยี่สิบเซนมาเหลือสองเซน ผมอาจจะพูดเวอร์ไปหน่อย อาจจะแบบ หกเจ็ดเซนนี่แหละ เออ เส้นผมอะ เรียกว่าเป็นหัวสั้นๆ ซึ่ง ผมก็ไม่ชินอะอยู่มาหนึ่งปีขนาดนั้นอะผมไม่ชินกับอันนี้อย่างแรงอะ เอ่อ ให้คุณจินตนาภาพ จินตนาภาพซะเลย จินตนาการภาพนะครับ จากไอคลิปที่ผมบอกเหตุผลที่ผมไม่ยอมลงอะที่เป็นคลิปฟันดาบอะเออ ผมผมผมของผมอะมัดได้ขนาดนั้นเลย เป็นผมของผู้ชายด้วยนะ แล้วก็มีอีกรูปหนึ่ง เนี่ยรูปเนี่ยแม่ผมมัดให้ คืออยู่มาแบบนั้นอะหนึ่งปีได้แค่เนี้ย แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งก็ เขาก็ได้ทำการใช้แบตเตอรี่ไถหัวผม ไปเหลือทรงผมที่แบบว่าทรงผมต่ำกว่ารอดอเออ เห็นว่ารอดอเกียรแล้วมันมันแบบว่ามันสั้นกว่านั้นอีกอะเออ เข้าใจปะยายผมก็แซวผมว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ยาว แล้วก็บอกว่าทำไมเธอคอยาวขึ้น แบบโอ้โดนด่าโดนตัดผมไม่พอโดนว่าเป็นยีราฟด้วย เออครับ แล้วก็ ไปโรงเรียนครูก็ชมใหญ่เอ้ยหล่อมากหล่อมาก ผู้หญิงก็มาชมหล่อหล่อจังเลยนะยูน ผมก็ก็แอบดีใจแต่ก็ คุณรู้ไหม ว่าครูน่ะเพิ่งทำร้ายสภาพจิตใจนักเรียนคนหนึ่งไปนะ ครูทำเนี่ยนักเรียนจะไม่มีจิตใจในการเรียนนะไม่มีความมั่นใจตัวเองเออ กูเป็นไรเดี๋ยวเจ็บคอ อ่ะผมก็ตามนั้นแหละ ก็ต้องเรียนไปทรงผมนี้จนตอนนี้มันยาวแล้ว ตอนแรกสั้นๆผมก็ปรับตัวได้ละ เริ่มจัดทรงเริ่มเท่ละอืม รู้สึกเฟี้ยวขึ้นมา แต่ที่มันกลับมายาว มันกลับมายาวใหม่คือเป็นผมสั้นแบบกลางๆอ่ะ จะยาวก็ไม่ยาวจะสั้นก็ไม่สั้นแล้วแบบมันเป็นทรงแบบว่า อ่า จะเปรียบเทียบอะไรดี มีทิชชู่ข้างๆจะเปรียบเทียบได้ไหมไม่ไม่รู้ไม่ไม่เปรียบเทียบ เออ ก็ไม่มีอะไรละอยากมาบ่นแค่นี้แหละ แล้วก็ใครที่มีประสบการณ์การตัดผมมาเล่าได้ เล่าได้ เล่า เล่า เออ เล่าไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ โอเคครับสำหรับแค่นี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ